ปัจจัยหลักที่เป็นตัวกำหนดงบประมาณในการออกบูธ หนึ่ง ค่าเช่าพื้นที่ สอง ค่าออกแบบและตกแต่งบูธ สาม ค่าใช้จ่ายในด้านการตลาดและโปรโมชั่น เช่น ค่าผลิตสื่อส่งเสริมการขาย ของแจก หรือกิจกรรมพิเศษที่บูธ สี่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสินค้า เช่น ค่าวัตถุดิบสำหรับธุรกิจอาหาร ค่าขนส่งเครื่องจักร ผลิตภัณฑ์ที่นำมาโชว์ เป็นต้น คำแนะนำ ก่อนออกบูธ ควรวางแผนและประมาณการต้นทุนทั้งหมดอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนนั้นคุ้มค่าและเป็นไปตามเป้าหมายของทางธุรกิจ บริษัท sasstudio ยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องการออกแบบตกแต่งบูธให้คุ้มค่าที่สุดในการออกโชว์ ทักปรึกษาเราได้ครับ
ออกแบบโดดเด่น ราคายุติธรรม บริการครบวงจร